I'm Batman.
ก็เป็นแค่คนอ้าวเชี่ยมาถึงก็เจอฮันนี่บัชเชลแล้ว ตายเธอ เราจะเสี่ยงขึ้นไปทำไมมันไกลเกินไป ไปข้างล่างดีกว่า โมเซียน โอ้ my god
Hello, bitch.
ตายเหี้ย โมซินในสัตว์ยิงไปสองตัวเลย ปากดีนักไอสัตว์ด่ากูด้วยนะ fuck you bitch ไอ้สัส
<laughs>
ไว้เถอะ หลังหัวเทียนไอ้สัตว์ ยิงแม่งกับโมซินเนี่ยไอ้นี่โดนยิงเข้าหัวนัดเดียวแตกเลย เลือดไม่เต็มเลย
เหมือน skill ไม่เต็มอ่ะไปเล่นอ่ะ แกว่าปะผีตบทีไหม
เออ
<laughs> เลือดไหล
เหมือนมันรีหมดอะให้แบบธรรมศาสตร์
ๆก็ว่าอยู่ทำไมผมยิงหวยนะสองนัดตาย
หน้าไม้โมซินยิงโคตรเจ็บอะ เดี๋ยว เลย คนอยู่ในตึกนะ คุยยิงว่าว
Hello, hello.
เจอทุกบ้าน เจอทุกบ้านเลย บ้าอะไรมาฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ หัวร้อนดิสัตว์หัวร้อน หายแล้วถึง อ้าว เฮ้ย ตกตรงไหนวะ ตายสัตว์โดนหน้าไม้ <laughs> ปืน hardcore งั้นเลยสัตว์เอามาเล่น หน้าไม้เหลือกี่เม็ดวะเนี่ย หน้าไม้หมดลูกเลย สัตว์นี่มันนักคามเลยนี่หว่า airdrop ตกข้างๆเลย ดูก่อนดีกว่า มีใกล้ตัว แม่งสัตว์ออกมา หูถึงทึม หู สัตว์ขุมสมบัติมาถึงทึม
เจอสมบัติเหรอ
มันได้นี่มาเต็มเลยอะสกาเลสอะ
เคาะตรงอ่ะปืนเนี่ย แบงด้วย
โหแล้วกูเอาปืนไอ้ห่า
airdrop เหรอ
เออมันได้จาก airdrop แต่การที่สองกระบอกอะแต่ไม่มียาเลยอะ ไอ้เชี่ยนี่แน่เลยจริงๆ อยากได้ยามากกว่าเลย โอ้โหไม่มียาเลย เป็นไงเนี่ย ยาหรือขนมก็ได้สัตว์แบบได้ เหว โอ๊ะจะตาย ไม่รอดว่ะ เจ็บเกินไปไอ้สัส เจ็บเกินไปขนมยาไม่มี อะไรล่ะ เหี้ย ขนมหรือยาที่จะเจอยา ยาอันนี้ เจอยาอันนี้
เออแต่มอส
แป๊บนึง มันอยู่ล่างผมเลยที่มันไม่ได้ยินเสียงผม แย่แล้วไอ้เหี้ยติดพิษ อีกหนึ่งอยู่ไหนวะ เย้ ยาฮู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  ยาฮู โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ที่หนึ่งครับ คิวไป8ตัว แหม
วินเหรอ
เออ
<laughs> เอาเรื่อง
จิ๊บจิ๊บมันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ มันเป็นเรื่องเจ็บเจ็บไหนวะได้อะไรมั่งวะ Not sad the winner.